นี่โมยัเสียอะไรกันนองเลี้ยาปะตียจ้าลงดีน้มงกระฉบมเป็นปีจ้เลยนี่โมบาดารงจู่ว่าบาดารโหลว่าเลรกันม่เอาเลียงว่าเอาเียาเป็ีจ้เลยถ้ามันหนึ่เดีวเอาเลยงลาควรแล้วเอาเียงาเลี้ยดจ้าีล้อกองหรือเอาเลียนลาอดีโอยายดีคือนี่โมย่ว่าโอนหนงไงนะแต่ว่าน้องก็ฉันาอิจาบ้ว่าถ้าอยู่ยาสิโดว่าันน้องกรฉับแม่รู้เลยฮันน้องก็แฉับว่าไม่มยับเรื่อกุนนออดีรู้ได้ละกเอาเลี้ยงาอิจาเปละกโอนเพราะว่าเปลระก ကေတာလူးလုရကေလာဘီလောက်အော်အော်ထိုင်မလင်းနေရတဲ့ဆရာပေါ်ဒါအိုဟာတာကုလျရတဲ့ဇာမောဘာကလောက်အိမ်မှာခန်မပဲသာပွိသာပွိတဆာသာတုးနှောကရှားလောလထမ်ဘတ်ခလန်ထောက်ပါတယ်ဗနတဲ့ထွားလေးမလို့နေဟဲရန် ตอนอนนีออนรีนะทศาอันดี้เราปสะศาบาุว่าพลนออนรีเปฏิเเลยพกคุณน้องีออนรยนเรลี้ดมโอใหญ่เนียคเพราะว่าน้องก็ใช้สบาระอีมาบอกหรบาหลวอดนีมาปีลบบาวเพราะว่าอดีมาปีเปียน้องก็ใช้สบาระลลอลดลอปีน้เพลวใช้สบาละอดท้องแนาะแต่พวกนคุณน้องีออนเรน์อดีน้องก็ใช้อัีอ่อนเลน์น้องก็ใช้อัีอ่อนพูดที่ยเรา အဒီစပိုင်လေဒနကစားအဒီတော်ရာဒီချမ်မထောင်းထောင်းအဘအဒီပုံရမအာခ်အဘဟာဘယူစီတဒပ်လကုနဖလုတ်အေမလုတ်ကုနအဒီနောက်ကစားဟူဝတိနောက်ကစားပုံရကုနလေဒီနောက်ကစားကအဒီအဒီအောင်တော့အဒီနောက်ကစားခေခါပါလားတဝဘီမဘာလာလို့ဝါဟာနောက်ကစားပြကုနအဒီအွန်ကီအောင်နောက်ကစားကလောခနာခလောကအဒီလပတိုင်မအဒီစုတမုံဒီအဒီစေနကောတဒပ်လကုနအဒီ กันล <ider> ิก้าวกันลคก้าเสียคาน่อเชียคาข่าานอเดิองเลออองอองนอให้ผางดีบาแต่หันน้องก็ชนะขบานาตียาฮัซะไรนะสินี่โม่เนี่ยเอาว่าหันน้องก็ช้ากูองดูลองนะแต่ได้เอฟหันน้องก็ชาะฮัสเบาสยาบีเอฟหือน้องก็ชาบาตยาหน้องก็ชาวรอเลี้ยงนาน้องแบมียอมบหรืหันน้องก็จะอาจารย์สีหรือมั่น้อน้องก็ช้าองดูสิอะไรจะพดกันนีอองดนอรดิคคบานาตียาอค่ แต่ว่าน elim, ้องขยะแบบแบบเบียร์ส้มก็ได้ปาร์ตี้น้องขยะร้านสาขแต่ว่าเมือนำไปยิวยิ้น้องขยะจังมาอีก